ผมจะมาท้า charlotte นะครับอดีตอันดับหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะคือทรายสี่นั่นเองนะ สี่เข้า เฮ้ยโดนยก อืม เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วไป เรียบร้อย
ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไป
กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวมาที่พี่ครั้งนึงนะครับผมวันนี้ผมเป็นคณะชีนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาท้า charlotte นะครับอดีตอันดับหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งนะคือทรายสี่นั่นเองนะครับขอเสียงพี่พีด้วยนะครับผม
สวัสดีครับมาจากช่องสายซีครับ
ครับโอเคดูซิว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะครับก็กติกาห้าตัวจบนะครับพี่พีพร้อมไหมครับ
มามามา
แต่มัน buff อะไรมาใหม่นะครับพี่
อ่า skill สอง cooldown ไวขึ้นแอนิเมชันก็แก้ให้มันแบบว่า smooth ขึ้นนิดนึงแล้วก็ เหมือนจะ buff damage ulti มั้งจำไม่ได้ละ
เฮ้ยอย่างนี้ตัวก็โหด บนซูพีมนี่เขาแบนกันหมดเลยป่ะพี่หรือว่าแบบเขายังปล่อยหลุดออกมา
สส่วนใหญ่จะหลุดมันนานทีจะแบนนะ มันจะแบนแค่ตอนช่วงแรกๆอะ ช่วงที่แบบมันเพิ่งบูมอะเพราะว่า charlotte แบบพอเป็นกระแสพวกคนก็ยัง แก้กันไม่เป็นแต่แบบหลังๆพอคนเริ่มแก้กันเป็น
อ่า
charlotte ก็ มีจุดอ่อนเยอะขึ้น
พี่มี trick การเล่นไหมครับ
charlotte เหรอ
ใช่
อืมคนเล่น charlotte ต้องเป็นคนใจเย็นๆอะแบบว่า ไม่ ไม่หวัง damage กับมันมากเพราะว่าตัวมันไม่ใช่ตัวที่แบบ มี damage แบบต่อเนื่องขนาดนั้นนะตัวมันต้องแบบเรื่อยๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนเหมือนตอดเราแบบเนี้ย เนี่ยพอตีเราแล้วก็แล้วก็ถอยออกเนี่ยแล้วก็ค่อยเข้าไปตีใหม่แล้วก็ออก
อ๋อ มันเน้นโป๊กดูดเลือดป่ะพี่
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆไหม เน้นเน้นต่อเน้นโป๊กอะไรเงี้ย
เฮ้ยได้ไงวะ อืม
แบบว่าถ้าแบบถ้ามั่นใจก็ก็ดวลได้เลยอะไรแบบเงี้ยแต่ถ้าแบบเจอตัวที่พิ้วกว่าก็ต้องแบบดึงเชิงหน่อย
มันเหมือนเข้าไปเรียก skill ให้เพื่อนไหมพี่แล้วให้เพื่อนเล่นแล้วเราก็ออกแล้วก็เข้าไปเล่นใหม่
คล้ายๆกันนะคล้ายกันคิดซะว่าเป็นเรียวมะก็ได้
อ๋อโป๊ก ตึง สี่เข้า เฮ้ยโดนยก อืม เฮ้ยไม่ได้อีกแล้วไป เรียบร้อย
ถ้าออก damage มาสักหน่อยก็ ยิงก็สู้ได้
แต่จริงๆฟูแทงก็เล่นนี่ก็เล่นยาก มันก็จะถึกมาก ปึ๊บ
เดี๋ยวพี่ให้ trick หนึ่งหนึ่งกับ charlotte ก็ได้แนะนำให้ไปข้างหลังมันไว้เพราะว่าเวลา charlotte มันรำ passive อะ มันมันไม่หันหน้าตามมันจะแบบมันจะทำ damage แค่ตรงหน้าของ
โอ้โห
charlotte แต่ก็คือแบบถ้าแบบย้ายไปข้างหลังมันนะก็ passive ไม่โดนละ charlotte จบช้าให้สามศูนย์ไม่ได้หรือว่าห้าศูนย์เหมือนเดิม
ความโหดร้ายมันเป็น
น่าถามหนูก็ได้ครับพี่
อ๋อ
นะเพราะว่าถ้าผมต้องแบบต่อต่อไปนัวนัวกับ charlotte แบบเราน่าจะแพ้บวกตรงๆตัว เอ้ย
หนึ่งหนึ่งกับเซฟิตมันจะคล้ายๆ charlotte ตรงที่โดดไปข้างหลังก็ได้คือแบบ skill สองเซฟิตกับ passive charlotte มันจะคล้ายๆกันนิดตรงตรงประมาณนี้แหละ
เอ้ย
อืม
ยังถึกอยู่
เกือบ นี่ถ้าเอาระเบิดมาคือน่าจะตายอยู่
ตายตาย แต่พี่แบบ เล่นเป็นถึก จริงๆมันก็ถึกมากเลยนะพี่ขนาดมีตัดเลือดอะ
อืมประมาณนี้
ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
คือ
ชาลอตมันก็เลยเด้งหลายฮิตอยู่
ถ้าขนาดมีตัดเลือดแล้วเนี่ย
มันอยู่ที่คนเล่นมันไม่ได้โดนล็อกที่ห้าหรอก
แต่จริงๆถ้าใครไปลองมาจาก เอช โอ เค นี่มันมันตัวมันตัวเดียวกันเลยนะพี่เล่นเหมือนกันเลย
ก็ก็มันก็เอามาจาก เอช โอเคอะ
ใช่มันเอามาจาก เอช โอ เค อะ อุ้ย
เกี่ยวแตกนะ
<laughs> สับไม่ทัน
โอเค
<laughs> เรียบร้อย
จีจี
จี จี เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็กดอย่าลืมกดติดตามช่องสายสีด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับ ครับ บ๊ายบายครับ